สิ่งบ่งบอกว่าจักระหัวใจของคุณบกพร่องหรือถูกปิดกั้น การเยียวยาจักระหัวใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในกระบวนการของการตื่นรู้และการเลื่อนระดับจิตวิญญาณของคุณ และเป็นความสำคัญที่จะทำให้คุณต้องได้รับความเจ็บปวดมากที่สุดอีกด้วย เพราะกระบวนการของการเยียวยาจักระหัวใจนั้น มันคือการเจาะลึกลงไปจนถึงที่สุดของบาดแผลที่ทำให้จิตวิญญาณของคุณเจ็บปวดที่สุด ซึ่งไม่ใช่ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในภพชาตินี้ แต่มันเป็นความเจ็บปวดครั้งแรกที่ก่อตัวมาจากยุคแรกๆที่คุณลงมาเกิด และเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่จิตวิญญาณของคุณยังเยาว์วัยอยู่ ความเจ็บปวดที่สุดในครั้งแรก จากที่หัวใจของคุณถูกการทำร้าย ถูกทรยศหักหลัง ที่ยังคงฝังแน่นและติดตามมาโดยตลอดของการมีชีวิตในแต่ละภพชาตินั้น มันจะคอยตามมากำหนดประสบการณ์ชีวิตของคุณในทุกภพชาติ ด้วยการสร้างจุดดึงดูด หรือส่งแรงสั่นสะเทือน และคอยดึงรูปแบบของประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกับอดีตแต่เก่าก่อนมาให้คุณอย่างไม่สิ้นไม่สุด ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่คุณจะหมดเรี่ยวหมดแรงกับการเล่นในธีมเดิมๆอย่างไม่จบไม่สิ้นนี้ และนี่คือสาเหตุที่ทำให้พวกคุณพยายามหลบหลีกกับการตื่นรู้ เพราะพวกคุณจะคอยหาทางแยกตัวออกมา เพื่อที่จะหนีเหตุการณ์เหล่านั้นไป ดังนั้นก่อนที่คุณจะมีความคิดที่จะเยียวยาจักระหัวใจของคุณแล้วก็ ขอให้ลองตรวจสอบดูก่อนว่า คุณได้พบสัญญาณที่บ่งบอกว่า จักระหัวใจของคุณได้ถูกปิดกั้นหรือไม่ ดังต่อไปนี้ สิ่งบ่งบอกว่าจักระหัวใจของคุณบกพร่องหรือถูกปิดกั้น มีความรู้สึกไม่แยแสกับความรักและในสัมพันธภาพใดๆ รู้สึกผิดหวังท้อแท้หรือสิ้นหวังกับความรัก ยังคงรู้สึกเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ที่ได้จบไปนานแล้ว โหยหาใครบางคนที่คุณไม่มีหรือไม่ได้พบ มีความรู้สึกว่าตัวเองเข้ากับคนอื่นไม่ได้ รู้สึกไม่ไว้วางใจใครแม้กระทั่งตัวเอง ปวดแสบปวดร้อน เจ็บแปลบ หรือรู้สึกเสียดที่หน้าอก หัวใจ ปอด หรือหลังส่วนบน แสดงว่าจักระหัวใจเสียหายมาก มีภาวะแทรกซ้อนต่อสุขภาพโดยรวมที่กำเริบจากภายในบริเวณหน้าอก หัวใจ ปอด หรือหลังส่วนบน เช่นมีอาการติดเชื้อที่หน้าอก หัวใจวายหรือปวดหลัง รู้สึกหรือมีความเชื่อว่าความรักนั้นเป็นเรื่องของความเจ็บปวด หรือเชื่อว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่ชีวิตควรจะมี รู้สึกตัวเองอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนโลกใบนี้ วิ่งหนี แยกตัวเอง ตัดสัมพันธภาพ หรือตัดการเชื่อมต่อในความสัมพันธ์ ไม่สามารถรวมตัวกับทวินเฟมหรือ soulmate ของคุณได้ ส่วนวิธีเยียวยาจักระหัวใจที่บกพร่องหรือถูกปิดกั้นนั้น มีหลักใหญ่อยู่สองวิธีที่คุณสามารถทำได้คือ หนึ่ง ยินยอมให้จักรวาลสร้างประสบการณ์ที่เจ็บปวดเหล่านี้ ให้เกิดขึ้นทั้งชั่วชีวิตในภพชาตินี้และภพชาติต่อๆไปเรื่อยๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าคุณจะเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ หรือ สอง มุ่งมั่นในการเยียวยาหัวใจที่แตกสลายของคุณในภพชาตินี้ ด้วยการปลดล็อกจักระหัวใจของคุณด้วยตัวคุณเอง โดยการเปลี่ยนจุดดึงดูดของคุณใหม่ ซึ่งหากคุณสามารถปฏิบัติต่อตนเองได้ด้วยวิธีการที่อ่อนโยน ก็ย่อมส่งผลดีให้กับชีวิตคุณจากความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเมื่อจักระหัวใจของคุณได้รับการเยียวยาอย่างสมบูรณ์แบบ ที่ทำให้คุณเกิดความชัดเจนในความจริงอันบริสุทธิ์ รวมถึงได้หมดสิ้นซึ่งความเจ็บปวดแล้วแล้วก็ ความรักของจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ก็จะสามารถหลั่งไหลผ่านตัวคุณไปได้อย่างเปิดเผยและสง่างาม เพื่อนำพาความรักและความจริงใจให้ปรากฏขึ้นในชีวิตคุณโดยไม่มีเงื่อนไข